ไปไสจ้า
ไปวัดจ้ะ
ไปหยังจ้า
ไปเฮ็ดบุญ
บุญหยังจ้า
บุญกฐินบ่
บุญกฐิน วัดอยู่ไสน้อ
อยู่ไกลอยู่
อยู่ไส เฮาอยู่ไส
อยู่เยอรมัน
วัดไทยอยู่เยอรมัน
แม่น
วัดอยู่ไสน้อ อยู่ไกลอยู่ว่าซั่น โอ้ ขึ้นข้างบนตรงนี้ลูก หนู ทางนี้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า ไปไหว้พระก่อนไปลูกไป
ต้นใหม่นะ
ใส่ค่ะ บาปจะละ
เดี๋ยวจะมารออยู่เลย
อ่ะ เสียบต้นกฐินเห็นไหม มีที่หนีบอยู่ลูก เฮ็ดงามๆ คือเจ้าของเลยเด้อล่ะ <laughs> ได้บ่ลูก สาธุ ค่ะ แล้วก็จ่ายเงินลูก ทำสังฆทาน จ้า
ทำเป็นไหม
แป๊บนึงนะ
ถามน้าน้อยสิลูก ใส่ยังไง หนูไปใกล้ๆ เอาวางยังไง ถามน้าน้อย
มันเป็นทะเลสาบใหญ่ๆ ตรงกลางอะ ไปซื้อนะ ไปร้านเนี่ย
แกะอ่ะ ให้น้าน้อยแกะก็ได้ลูก เออ อีหล่าก็เอาออกอีกอันนึงแล้วก็แกะ
หลายปีแล้วนะคะ
โอ้ เดี๋ยวนี้ โอ้โห
ทะเลสาบนั่นหนูก็เคยไปล่องเรือนะ
ใช่ๆ
สั้น
เนี่ยลูกสาวเขาอยู่ที่นั่น เนี่ยเขาจะไปเมืองไทยต้อง 6 เดือน
ซูริกนี่แพงที่สุดนะคะ แพงมาก
เก่งมาก แค่นี้ใช่ไหม สองอันใช่ไหมน้าน้อย ฟ้า
หนูจ่ายค่าที่จอดรถคืน
ทุ นั่นละ แล้วเดี๋ยวเราก็ไป เนาะ เออ สวย
พี่ใส่นี่ให้หน่อย แล้วก็พี่ช่วยทำไอ้เนี่ย สวยๆ ให้หน่อย
อือฮึ
แบบขอให้หน่อยอ่ะจ้ะ นี่เขาให้มา ช่วยใส่ให้น้องหน่อย เอาที่พอใจเลย แล้วเนี่ยหนูเอาต้นไม้นี่มาเผื่อว่า นี่ไง เอาวางไว้ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ แต่ง
แต่ง ใช่ ปาปนาติจาวัตสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโน อุปชิตัง ปิเตสังโฆ สังโฆ จรัง โหติยัง โย ปะวิงเสส ชุโทเป วิญญาณขังวะ อยู่กับโยมดุษฎี อยู่โยมดุษฎีไฟแช็กใช่ไหม
มันสั้นนะพระอาจารย์
มันยาว มันยาว
แล้วก็
โยมดุษฎีเราเรียกวัด ย่างเหนือ จ้า ความมีแต่ความเจริญ ชีวิตฟินคลิกเอฟฟูนสุดอุ่นเล้าลางลางปลายหมดนะ จ้า เดียว
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
คือไม่เป็นไรค่ะพี่
โอ้ สูงนะนี่ พ่อสูงใช่ไหม
สูงค่ะ
พ่อสูง
สวย
กราบพระจ้ะลูก
สวยๆ มี
โยมไพบูลย์ เดี๋ยวจะเตรียมต้นกฐินให้จ้ะ เออ เดี๋ยวตายแล้วโยมก็ถาม
จ้ะ ขนมเราทำมาวางไว้ ใครอยากทานก็ทาน วางคว่ำก็ได้ลูก วางคว่ำลง เออ คว่ำคว่ำอันนั้นแข้ง <laughs> อันนั้นไม่ได้คว่ำ <laughs> แม่หมายถึงคว่ำอย่างนี้ลูก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางพับลูกเห็นไหม คว่ำอย่างนี้ลูกคิดตะเห็นไหม ทางพับมันจะได้ไม่เปิดออกมาไงลูก เออ นั่นแหละจ้ามันสั้นละลูก จ้า
เอามันระบา
หนูก็เอานั้นไป turn กันไว้ เอาคีย์ข้อกันไว้ลูก แล้วก็จะได้เอาแซนด์วิชระวางด้วย
อ๋อ
แซนด์วิชวางด้วยค่ะ
ไม่งั้นต้องเอาแซนด์วิชไปวางข้างหลังอะ
เอาวางเลื่อนไปเออ วางแซนด์วิชอย่างนั้น เออนั่นแหละแซนด์วิชเอียงได้ลูก เอียง เออ แล้วเราก็ประกบกัน นั่นละ เออ มาก เอสิ bravo อือหือ
เค้กยังเหลือ
อ่ะหนูคว่ำลงลูก คว่ำลงเค้กให้มันอันเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นลูกนะอันละ เออ Bravo ไป เสร็จแล้ว
10:45
อืม
อีก 9 นาที จำอาตมาได้ไหมโยมจำได้ไหมโยมเนี่ยปีที่แล้วก็มาไอ้นี่รักษาไว้ก่อนนะโยมนะ
อืม
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโต
สาธุของลูก ตอนจบยกใส่
สังฆังนะมามิ
ถ้าหนูกราบไม่ได้หนูก็ยกใส่หัวเอาลูก
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มะยังภันเตวิสุง
วิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ สาธุ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังส สมาธิยามิ อทินนาทานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ
นะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย
สาธุ
การรักษาศีลห้าทำทุกท่านมีความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า การรักษาศีลห้าทำทุกท่าน มีโภคสมบัติมากมาย มีมนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ และการรักษาศีลห้าเท่านั้นที่ทำทุกท่านเข้าถึงอริยบุคคล มีพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และอรหันต์เป็นต้น ขอทุกท่านรักษาศีลห้าให้นานและก็ดีด้วยเถิด
Tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ
gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Arahato sammā
sambuddhassa mahesino. Namo buddhadhammattassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena ภาเวนะวิคัญชันตุอุปัตถวานโมการัสสะเวนะสวันติโหตุสัพพทานโมการัสสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
ตโมจะพัมมจริยันจะ
สยาโนวายาวตาสสะพุทธนมิโตเอตังสติงอธิไทยพรัมมเมตังวิหารังอิตมาสุเตเตจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเขทังนะหิชาตุขัปปสยยังปุณเรติติ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตทักขิณาปทักขิณานิกัตตวารพันตัตเถ
สาธุลูก
ทักขิเน
สาธุ
พุทธาปลัม
ปัตตาปัตเตราคันตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต
มาหน่อยน้องไหว้พระ ลงทานด้วยอีหลากินยังไปแล้ว
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นไม้หนึ่งไม้เดียว ตอนนี้มีโรงทานก๋วยเตี๋ยวโรงทานส้มตำขนมจีน มีอาหารเยอะแยะ ตรงนั้นมีโรงทานลูกชิ้นปิ้งโรงทานลูกชิ้นปิ้ง เออ ตรงนั้น คนเยอะ เพิ่นให้กินแล้วบอกพระสันเราบอก พระสันเราบอกคนให้กินแล้ว